รีวิวครับผม เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับผมวันนี้มาอัพโบใหญ่นะครับผม โบใหญ่โขงซิ่งสูตรพิเศษสำหรับตระกูลรุ่น เอ็ม ยู นะครับผมจะไม่เหมือนรุ่น L นะครับผม อาจจะบอกอย่างนี้ทำไมราคาถึงแพงการจะเล่นโบใหญ่ boost ต้องไวแต่ถ้าโบใหญ่ boost ช้า boost น้อยจะไม่แรงเลยนะครับผม ควันเนี่ยจะท่วมจะโชยจะเต็มเลยลูกค้าสังเกตดูนะครับผม คือถ้า boost ถึงนะครับควันแทบจะไม่มีนะครับผมตัวนี้เป็นโขงซิ่งพิเศษนะครับสำหรับรุ่น เอ็ม ยู นะครับผม ก็เพิ่มแรงฉุดลากอีกนิดนึงนะครับให้ใจยาวขึ้นนะครับผม ก็จะแรงกว่าเดิมนะครับผมเสียงก็จะออกแนวดุดันนะครับผม ติดตั้งที่ชัยวานนะครับอุดรนะครับ นี่ฮะถ้าโบใหญ่ boost ถึง boost ไวนะครับผมแรงแน่นอนนะครับผมแรงประหยัดรอบลอยตัวคือลอยเต็มนะครับผม นี่น่าจะเกียร์สองนะครับผม เกียร์สองไฮงานไถก็ น่าจะสบายอยู่แล้วนะครับผม ส่วนใหญ่แถวอุดรน่าจะทำมันนะครับแล้วก็จะมีการลากผานบุกบ้างนะครับผมผานบุกที่เป็นงานหนักที่สุดแล้วนะครับบางทีไปเจอลมๆหรือขึ้นมอนิดหนึ่งแบบนี้นะครับอาจจะไม่ไหวกำลังเครื่องไม่พอ การเลือกที่จะติดเทอร์โบก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมที่จะช่วยให้แรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับผม ก็ให้ลูกค้าลองเลยนะครับผมเพราะว่าเราคุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วว่าเอ้ยโบใหญ่มันเป็นประมาณนี้นะครับผม อพอใจไหมที่จะจ่ายเงินเท่านี้เท่านี้นะครับผมบางคนต้องการเวอหวาเอ้ยช่างอยากได้สองไฮดันแบบกำลังเหลือๆล้อฟรีครับบอกอย่างเดียวครับขายรถทิ้งนะครับผม เอาอย่างนี้เลยขายทิ้งไปซื้อคันใหม่รถนะครับผม รถมันก็แรงได้เท่าตัวรถมันอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าจะข้ามเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นไปไม่ได้นะครับผม เรื่องโบแต่งแค่เราช่วยในตรงที่ว่ากำลังไม่พอเจอเหนียวเหนียวหนืดหนืดนะครับผม ก็ฝากลูกค้าด้วยครับที่สนใจเรื่องโบแต่งโบใหญ่นะครับจะบอกอย่างนี้นะครับใครที่ใส่โบอยู่ถ้าเล่นโบใหญ่แล้วบูทต้องไวนะครับถ้าบูทไม่ไวจะเสียนะครับข้อเสียคือสู้โบเดิมไม่ได้เลย เพราะว่าโบเดิมรอบมันจะลึกกว่า อันนี้ก็คือดันดินแบบดินไถนะครับผมดินไถนี่จะดันยากนะครับลูกค้าเพราะว่ามันเป็นก้อนใหญ่นะมันไม่เหมือนดินทรายนะครับผม อ่า สำหรับใครที่เคยผ่านงานแบบนี้มาจะรู้เลยนะครับผมดินที่เป็นก้อนไถแบบนี้จะดันยากนะครับผม ก็มีใส่สปริงจูนปั๊มนะครับเรียบร้อยนะครับผม ที่เหลือก็อยู่กับการใช้งานแล้วก็เทคนิคการขับนะครับผม ครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับผม เราก็ให้เทสของเราได้เต็มที่เลยนะครับผม สำหรับคนที่ใช้รอบ สองพัน สองพันสองร้อย ประมาณนี้โอเคนะครับผม นี่ครับพอเราปาดหน้ารอบไถได้แล้วเห็นไหมรอบสองมันจะเริ่มดันง่ายนี่แหละครับผม คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ช่างจะบอกนะครับผมว่าเฮ้ยบางดินมันเหนียวมากมันก็อาจจะต้องใช้เกียร์ต่ำลงนะครับไม่ว่าจะโอ้โหจะไล่หนึ่งไฮตลอดมันเป็นไปไม่ได้แล้วลูกค้า อัดแบบล้นๆนะครับผมเต็มที่นะครับผม นะครับ MU ห้าสิบเจ็ด นะครับผม ก็บวกกับฝีมือด้วยนะครับผมเทคนิคการขับบวกฝีมือประสบการณ์นะครับผม ก็จะออกมาแบบนี้นะครับผม นี่แหละครับผมเทอร์โบใหญ่ถ้า boost มันถึงไล่โค้งได้นะครับแรงแน่นอน ส่วนใหญ่ผมเห็นลูกค้าหลายคนที่เคยทักมาถามผมนะ เรื่องเล่นโบใหญ่แล้วกำลังสู้เทอร์โบเดิมไม่ได้ เพราะว่าโบใหญ่ลูกค้าบางคนไล่โค้งไม่ได้นะครับผม อ่าเหมือนบางคนไปเล่นปากสี่สี่ปากสี่ห้าปากสี่หก อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าไล่โขงไม่ได้ไม่เข้าใจเทคนิคการปรับแต่งนะครับผม บางทีก็สู้โขงซิ่งผมไม่ได้หรอกครับ ยอมรับนะว่าพวกปากสี่สี่มันใหญ่นะครับผมแต่ต้องไล่ให้เป็นนะฮะจะบอกไว้เลย นะครับผม แล้วก็จะมีลูกค้าที่ถามมาบางเทอร์โบบางอ่าเทอร์โบกาเลตนะครับผมกาเลต เอ อาร์ สี่สิบสอง เห็นลูกค้าบางท่านใส่แล้ว boost ช้า boost ไม่มานะครับเป็นเพราะว่าโบมันใหญ่เกินไปบวกกับ เราไล่โค้งไม่ได้ด้วยนะครับผม เราต้องหาเทอร์โบที่มันพอดีนะครับ ให้ boost มันไวให้ boost มันขึ้นนะครับผม แรงส่งมันจะมีนะครับผม แต่ถ้า boost ช้า boost ไม่มานะครับผม สู้โบเดิมไม่ได้เพราะว่าโบเดิมมันจะไปลึกกว่านะครับผม การจะเล่นโบใหญ่ต้องเล่นให้ถึงนะครับ ถ้าเล่นไม่ถึงคุณก็ลองผิดลองถูกอยู่อย่างนั้นแหละครับผมไม่จบไม่สิ้นสักที จากจะแรงก็ไม่แรงสักทีนะครับผม หมดไม่หมดหมดไม่หมดโอ้ยไปได้อยู่ มีเงินให้ซื้อความสำเร็จนะลูกค้า อย่าไปซื้อความหวังครับ หวังว่าจะแรงมันไม่แรงสักทีนะครับ หมดเยอะนะครับผม ซื้อความสำเร็จคือซื้อสิ่งที่เขาทำมาแล้วนะครับผม สิ่งที่เขาลองผิดลองถูกมาเรียบร้อยหมดแล้ว สำหรับงานติดตั้งก็ต้องจองคิวล่วงหน้านะลูกค้า เพราะว่าบางทีช่างอาจจะ มีงานส่งงานหน้าร้านเยอะนะครับผม อาจจะไม่ได้ออกตลอดนะครับผมต้องจองคิวล่วงหน้าไว้นะครับ มัดจำไว้นะครับผมว่าเราอยากได้แบบนี้แบบนี้นะครับผมคุยกันช่างจะได้ประกอบเทอร์โบให้ตามสเปคที่ใช้งาน ผมใช้รอบเครื่องเท่านี้ ผมขับแบบเหมือนคันนี้นะครับ หรือขับแบบคันไหนนะครับผมโหดโหดหรือว่าไม่โหดอันนี้ต้องแจ้งมานะครับผม โอเคครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ อู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับ รีวิวนะครับผม โขงซิ่งพิเศษนะครับ MU ห้าเจ็ด นะครับผม ก็ขอบคุณลูกค้าครับที่ไว้วางใจทีมงานเรานะครับผม วันนี้ทีมงานเรามาเยอะนะครับผม ทีมงานเรามาเยอะทำแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับผม ไม่ต้องรอนานประมาณสองชั่วโมงนะครับผมเสร็จ ก็คืออยากให้ลูกค้าซื้อความสำเร็จนะครับผม ไม่ต้องไปซื้อความหวังนะครับ ฟังเสียงนะครับผม MU ห้าเจ็ด นะครับ โบใหญ่โขงซิ่งพิเศษนะครับผม เสียงหวานหอนยาวๆดุดันนะครับผม การจะเล่นโบใหญ่บูทต้องไวนะครับผม ถึงจะแรงถ้าบูทช้าไม่แรงเลยนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ